เด่นคุณคว้าช่อดอกไม้ได้เผยแล้วพร้อมแต่งนางเอกคนนี้หรือยัง เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงและนายแบบมากความสามารถที่หลายๆคนรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับเด่นคุณงามเนตร ดารานักแสดงหนุ่มที่เป็นขวัญใจเหล่าบรรดาสาวๆทั้งประเทศเลยก็ว่าได้ และทำเอาสาวๆถึงต้องกุมขมับ เพราะเผยคลิปหวานใจเด่นคุณ พังงานแต่งอายว่านไฉโดยกระโดดพุ่งไปรับช่อดอกไม้กลางงานแต่ง ล่าสุดมีโอกาสเจอตัวหนุ่มเด่นคุณ เลยไม่พลาดที่จะถามเจ้าตัวเรื่องนี้ บอกว่าทำไมถึงผลีผลามขนาดนั้น จริงๆเป็นความฝันของผม ทุกงานแต่งงาน เวลาไปงานแต่งใคร อยากได้ดอกไม้ แต่เวลาไปงานแต่งเขา ก็จะมีแต่ให้ผู้หญิงออกไปรับหน้าเวที แต่นี่ผมดีใจมาก ที่งานแต่งของพี่อายกมลเนตร ให้ผู้ชายรับดอกไม้ได้ด้วยส่วนที่ได้รับดอกไม้ในงานแต่ง แล้วบอกว่าจะได้แต่งงานต่อไป อันนี้คือเจตนาผม แค่อยากได้ดอกไม้ เรื่องแต่งงานไม่ได้สนใจ ถามว่าพร้อมไหม คือตอนนี้เรายังไม่พร้อม มีความสุขมากที่ได้ออกไปถ่ายละคร ทำสิ่งต่างๆ ยังไม่พร้อมมีครอบครัว ต่างคนต่างทำงานไปก่อน ชีวิตคู่มันปุบปับไม่ได้พร้อมลั่นไม่กลัวแฟน บอกกลัวแฟนกลัวหมาดีกว่า ยอมรับว่าช่วงนี้มีเวลาอยู่ด้วยกันน้อย เพราะว่าต่างคนต่างทำงาน ซึ่งแต่ละคนนั้นก็ให้ความสำคัญกับเรื่องงานมากกว่า ส่วนเรื่องหวานออกสื่อ จึงขอเก็บไว้เป็นความลับระหว่างแค่สองคน